พบกับฟรีคอนเสิร์ตถังเบียร์
ไม่ต้องมีคำบรรยายใดๆสักคำให้ลึกซึ้ง ไม่ต้องบรรยายอะไรให้
และนันจากเวที อคาเดมี่แฟนเทเชียซีซั่น10
เปิดตัววันไหนคนที่ใจเฝ้าตามหา ช่วยเร็วๆหน่อยนะ ฉันต้องรออีกเท่า
พร้อมบทเพลงเพราะๆมากมายในบรรยากาศเป็นกันเองสบายๆสไตล์ Today วันพฤหัสที่ 10 กันยายน 10 กันยายน 2558 พบกันที่ร้านอาหาร Today เชียงราย เชิงสะพานใหม่ ขัวพญา มังราย แฟนคลับ AF ห้ามพลาด สำรองโต๊ะโทร 095 680 9494
ต้องไปแค่อะไรทำไมถ้อยคำที่ลึกซึ้งสรุปคำเดียวก็คือว่าฉันรักเธอไม่ว่าจะมีใคร